มื้อนี้มาพบกับช่องตุ๋มค่ะ channel ค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งผลงานค่ะพี่น้อง ตั้งแต่คลิปนั้นตุ๋มค่ะถ่ายให้เบิ่งบักเอิกค่ะ มันเป็นดอกค่ะ ตอนนี้มันเป็นหมากแล้วค่ะพี่น้อง มันเป็นหมากแล้วค่ะ เบิ่งค่ะ หมาก อันนี้หมากมัน หมากใหญ่มันนะคะ พี่น้องเบิ่งค่ะ บักเอิกหรือบักเขือขนค่ะ เบิ่งเลยค่ะพี่น้อง ดีใจหลายค่ะ มันเป็นหมากให้ค่ะ เบิ่งค่ะ ต้นแค่นี้เองค่ะ เป็นหมากขึ้นมา นี่ค่ะ ความสูงของมันแค่นี้เองค่ะ นี่ค่ะ มีดอกมันค่ะ อยู่ตรงดอกมันก็จะเป็นหมากทุกอันเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย ดีใจหลายค่ะ ที่ได้เห็นสิ่งที่เจ้าของปลูกมันเป็นผลผลิตค่ะ บักเอิกค่ะ บักเอิก ดีใจหลาย ต้นบ่สูงปานใดค่ะพี่น้อง เป็นหมากให้แล้ว เบิ่งดูค่ะ ดอกสีขาวงามๆ เนาะค่ะ เบิ่งค่ะ อยู่ตรงดอกมันก็จะมีขนค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยค่ะ มื้อนี้มาพ้อ เห็นกับตาเลยค่ะ ว่าเจ้าของปลูกมันเป็นจั่งใด ต้นแค่นี้เองเป็นหมากแล้ว โอ้ ดีใจหลายค่ะพี่น้อง อยากเห็นตอนมันสุกเนาะค่ะ ว่ามันเป็นสีใดกันแน่ สิเป็นสีเหลืองหรือสีหยังค่ะ เดี๋ยวถ้าลุ้นอีกเนาะค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ งามขนาดเลย เบิ่งดอกมันดูค่ะ งามงามค่ะ คล้ายๆ กับดอกบักเขือเลยค่ะ นี่ค่ะ งามขนาดเลย สุดยอดเลย ผมก็เคยเห็นหมากเอิกมื้อนี้แหละค่ะพี่น้อง หมากเอิกสดๆ เลยค่ะพี่น้อง อื้อหือ ต้นแค่นี้เองเป็นหมากแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งต่อไปค่ะ ว่ามันสิเป็นหมากสุกมันสิเป็นจั่งใดค่ะ สิลองเอามาตำใส่บักหุ่งเบิ่งค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่หั้นเด้ เขาเจ้าว่ามันนัวๆ ค่ะ ตุ๋มค่ะเคยกินโดนแล้วค่ะ แต่สมัยโดนแล้วค่ะ หมากมันก็นัวแซ่บดีค่ะพี่น้อง ส้มๆ จักหน่อยค่ะ สุดยอดเลย นี่ค่ะ มื้อนี้ฝนบ่ตกค่ะ แต่ว่าครึ้มๆ บรรยากาศเป็นตาตกรินอยู่ค่ะ มื้อวานนี่ โอ้ย เทิงฟ้าผ่าฟ้าฮ้องค่ะพี่น้อง ตกคัก ว่ามันสิน้ำสิท่วมถนนค่ะ กลับจากที่ทำงาน มื้อนี้ก็เลยได้โอกาสดีค่ะ มาเบิ่งแต่ตอนเย็นแล้วค่ะ แต่ฝนตก ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งค่ะ นี่มีโอกาสดีค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใส ก็เลยออกมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ตื่นเต้นนำค่ะพี่น้อง <laughs> เห็นมันเป็นหมากแล้วค่ะ ตื่นเต้นขนาด ดอกก็งามนำค่ะ พี่น้องว่าบ่ค่ะ นี่ค่ะต้นมันค่ะ เต็มต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งยอดมันค่ะ ตรงยอดมันก็สิป่งขึ้นมาเรื่อยๆ ตรงยอดมันก็สิมีดอกอีกค่ะ เบิ่งค่ะ สังเกตเบิ่งว่ามันสิมีดอกอีกค่ะพี่น้อง ใบใหญ่ๆ เนาะค่ะ ใบใหญ่ขนาดเลย นี่แหละค่ะ มาถ่ายพี่น้องเบิ่งค่ะ อัปเดต นี่ค่ะ ดูยอดมันก็สิมีดอกอีกค่ะ อันนี้ดอกที่มันเป็นดอกแล้วค่ะนี่ งามงามเนาะค่ะพี่น้อง มีพวกผึ้งพวกอิหยังมาเอาเกสรนำค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ สดๆ เลยค่ะ เห็นผึ้งบ่ค่ะ อื้อหือ บรรยากาศแบบดีมากเลยค่ะ ธรรมชาติอีหลี นี่ค่ะ ผึ้งก็มาเอาเกสรนำค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งค่ะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ ผึ้งมันเกลี่ยเอาเกสรอยู่ขามันแหมค่ะ เบิ่งค่ะ โอ้ย ธรรมชาติอีหลีค่ะ ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งพอดีเป็นโอกาสอันดีเนาะค่ะ ได้ถ่ายผึ้งเอาเกสรพร้อมค่ะ เบิ่งดูค่ะ พุ้นนะ มันเกลี่ยเอาเต็มขาไหมคะ เห็นเหลืองๆ บ่ค่ะ ผึ้งตัวลายๆ ค่ะ เห็นบ่ค่ะ อื้อหือ ดีมากเลยค่ะ บรรยากาศจั่งซี้นะ บ่ค่อยเห็นเด้ค่ะ ถ่ายนี่เทิงเว้าไปถ่ายไป ผึ้งมันก็มาพอดีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ได้เห็นธรรมชาติพร้อมค่ะ ได้เห็นวิถีชีวิตระบบนิเวศของสัตว์ของผึ้งค่ะ ซึ่งเป็นแมลงสังคมนำค่ะ เห็นบ่ค่ะ มาเกลี่ยเอาเกสรนำค่ะ อื้อหือ ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เจ้าของก็ได้เห็นนำค่ะ อัศจรรย์อีหลีค่ะพี่น้อง ธรรมชาติแหม นี่แหละค่ะ สีสันของธรรมชาติเป็นเสน่ห์เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ ผึ้งตัวน้อยๆ ค่ะ มันมาเอาเกสรค่ะ เห็นบ่ค่ะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้อง ฝากขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องตุ๋มค่ะ channel หน่อยเด้อค่ะ ให้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปค่ะพี่น้อง สิได้ถ่ายคลิปดีๆ มาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ สวยๆ งามๆ เป็นระบบนิเวศแบบนี้ค่ะ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องค่ะ ที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ลาไปกับหมากเอิกเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ